รูมกาแฟเราคัดสรรกาแฟพันธุ์ดีอาราบิก้าคอฟฟเกรดพรีเมียมจากสามแหล่งผลิตกาแฟ ى, ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกมาผสมผสานขึ้นเป็นสูตรเฉพาะที่มีความหอมกรุ่นกลิ่นกาแฟแท้พร้อมด้วยรสสัมผัสอันยอดเยี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวผสานสารสกัดสำคัญ36ชนิดมารวมไว้ในรูมก f แฟเพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญเสริมภูมิคุ้มกันด้วยส่วนประกอบที่อุด,ดมไปด้วยวิตามินซี สารสก,กัดมะขามป้อมอเซโรล่าเชอรี่และโรสฮิปผสานด้วยเห็ดหลินจือโสมถังเช่าขมิ้นชันเบตากลูแคนจากยีสต์รวมทั้งวิตามินเอวิตามินอ e, ีล้วนช่วยเสริมความแข็งแรงของภูมิคุ้มกันเราใช้สูตรแโรสเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลและใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวที่ปราศจากอคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์รูมคอฟฟกาแฟาเสริมสร้างภูมิต้านทาน